สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
David, you think if we cut here, it's okay?
อืม
เดี๋ยวว่า
สบายดีพี่ปูสบายดี สวัสดีครับ แต่งตัวเหมือนหนาวครับหนาวครับ อยู่เมืองลาวมันหนาวครับ ขอบคุณครับ พี่ปูถึงไหนแล้วครับ หนาวหรือใช่นะครับ หนาวมากเลยพี่ปู สวัสดีครับไมจ้าครับ ไลฟ์จะประมาณ20 นาทีก็ บางทีก็บ่ฮอด20หนาวเนาะ
อะไรอยากก่อนนะบางไอ้นั่นก็เจอ
พี่ปูถึงไหนแล้วครับพี่ปู พี่ปีจ้าจากพี่ปูนะครับ สบายดีบ่บัวสบายดีครับมาเบญจมาศครับสบายดี กดส่งกำลังใจสองเด้อขอบคุณครับผม สวัสดีนะครับ ขอบคุณพี่ปูนะครับ เดี๋ยวผม จะ ลั่นให้พี่ปูนะครับผม คืนนี้นะครับ ว่าวันนี้ผมก็ลั่นให้คลิปนึง ช่วง เวลาผมตัดผม
ลาเยอะเล็กตะงามละ
ช่วงผมตัดผมผมก็ลั่นให้นะครับกับแม่จ๋าด้วย ไม่มีแววจะกลับมาไทยกันเลยบัว อ๋อครับผมเนี่ย กลับไทยก็กลับแน่นอนนะครับผมก็ยังจะกลับไปทำงานคือเก่า กลับไปหาเงินคือเก่าครับ ขอบคุณมากจ้าครับผมยินดีครับ น้องแพรเป็นไงบ้างก็สบายดีอยู่ครับ <laughs> สบายดีครับนอนพักผ่อนครับตอนนี้ สวัสดีค่ะคุณปีบัว ครับ สวัสดีค่ะ คุณปูตะลุยนะครับ จากแม่เบนนะครับผม สวัสดีค่ะคุณเบญจมาศครับ ได้ยินเสียงไหมครับผมเสียงเขาเปิด แม่ดูคลิปรถพักอ๋อครับผมเป็นอย่างนอก <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิป เลาะหมู่บ้านเนาะมีคลิปเลาะหมู่บ้าน คลิปเลาะเดินหมู่บ้านนะครับ โอ้ครับผมจริงหรือเปล่านะครับโอ้ดีใจร้ายนะ ไม่ได้ยินเสียงอะไรนะคะเงียบเลยอ๋อครับ อ้าวจริงเหรอ ได้ยินเสียงผมไหมแม่ แม่ดูสีเครื่องครับ ขอบคุณครับ มีทั้งสี่เครื่อง โอ้ ครับ ได้ยินเสียงผมบ่ มีทั้งสี่เครื่องนะครับ ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อครับ พี่ปูใกล้จะถึงหรือยังเนาะ เห็นบอกว่าเหลือแค่ไม่เยอะแล้ว ตอนนี้น่าจะเหลือ 400-500 หรือว่า 1,000 เนาะ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ปูครับ สู้ๆ ครับ <laughs> สบายดี 10 ท่านนะครับ ถ้ารุ่นปัตตาเลียนของผมน่าจะได้เดือนหน้านะ ปัตตาเลียน เพราะว่าผมสั่งมาแต่ไทยเลย ผมสั่งนำพี่น้องนะ แต่ว่าเขาบอกว่าคนในบ้านนั่นแหละพี่น้องเนาะ คนแถวบ้าน เขาบอกว่าจะซื้อให้นะ เขาว่าจะซื้อในลาวก็แบบเขาไม่เก็บปลายทาง ผมก็ไม่กล้าซื้อเนาะ ถ้าจริงเขาก็เป็นช่างตัดผม แต่ผมก็ไม่กล้าสั่งซื้อเนาะ ไม่กล้าโอนตังไป <laughs> ต้องได้ซื้อนำ แบบว่าให้เขาซื้อให้แล้วเขาเมือบ้านเนาะ คนมาแต่ทำงานและเขากลับบ้าน เขา ขอบคุณเก้าท่านนะครับ 10 ท่าน 11 ท่านนะครับ ปัตตาเลียนนะครับ เพราะว่าผมพอดีเลยช่วงสงกรานต์เลยพอดีเลย พอดีเดือนนี้แหละ เดือนนี้แหละวันที่ 1เขาบอกว่าจะกลับบ้าน พอดีผมสั่งนำเขา ให้เขาซื้อ ฝากให้เขาซื้อให้แล้วก็ให้เงินเขา แต่ไทย มันของแท้แบบ ของแท้คือบ่ ปัตตาเลียนของบ่าวบัวของแท้เนาะแท้แฮงดิข้อยใช้ตั้ง2 ปีเนาะ แบตเตอรี่นี่ทนอีหลีแบตเตอรี่นี่ สุดยอดเลย รุ่นศูนย์ของ Xiaomi เนาะ ของ Xiaomi บ่แม่นศูนย์ Xiaomi ของ Xiaomi เนาะยี่ห้อของ Xiaomi ทนคักอีหลี ขอบคุณแม่จ๋านะครับผมขอบคุณแม่ปีด้วยนะครับแม่ปีนะครับ พี่ปู้ด้วยนะครับ จอดโลตัสอายนะคะ น้องบัวพี่เอาเครื่องนี้มาจอดนะครับ มีโค้ดด้วยขอบคุณครับพี่ปู้ ไม่จอดก็ได้นะครับพี่ปู้ครับไม่จอดก็ได้นะ ทำไมไม่ตั้งโทรบัว ทำไม นึกว่าพูดอ๋ออ่ะ ได้ยินนะคะอ๋อครับอ๋อเสร็จแล้ว เสียงบัวน่ะได้ยินเนาะ รวมแปดด่านโอ้ขอบคุณครับ <laughs> ไม่เสียงรบกวนนะเพราะว่า มีอะไรเขาเอิ้นว่าสไลเดอร์เนาะเขามาเปิดตู้สไลเดอร์ในห้องการนั่นแหละแถวๆนี้แหละสไลเดอร์เขาเปิด ข้างนอกนั่นแหละใกล้ๆกับบ่าวบัวนี่แหละ ทำไม อ๋อผมตั้งอยู่ครับ 3,260อ๋อ โอ้ไกลแล้วนะครับพี่ปูอีก ก็ประมาณ600 700เนาะ ประมาณนั้นแหละ เฮ้ย เออ700ปลายนี่แหละ บ่ฮอด8เนาะ สู้ๆนะครับพี่ปูไกลแล้วนะครับ อยู่นะครับผม ขอบคุณแม่เบนนะครับ น้องบัวพี่ จอรถตายนะครับ ขอบคุณครับ สบายดี สบายดี เอ้ยนี่ เสียงเพลง อ้าว อหลีติ พัดทางพี่ปูว่าบ่ได้ยินเสียงหยัง มาแล้วเสียงเพลง ปูสวัสดีค่ะ แต่น่าจะไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะว่ามันอยู่ไกลมาก มันก็ไม่ค่อยได้ยินชัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะเปิดทางเอง เออ ได้ยินอีหลีเนาะ ได้ยินอีหลีเด้อ เดี๋ยวอีก 7 นาทีก็จะลงแล้วนะครับ บางทีก็บ่ฮอด 7 นาทีเนาะ ลูกนี้นะครับ จากไหนจ้ะ
ฟังดู
แป๊บนึงก่อนสิกล่าวสิลง ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่นิดด้วยนะครับ ขอบคุณแม่จ๋านะครับ พี่ปูด้วยนะครับ พี่ปูครับ ไม่เป็นไรนะครับ ว่าผมก็จะลงแล้วนะครับผม เสียงเพลงเนาะ เสียงก็สั่น สั่นมากนะ ฝันดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ สบายดีครับ ฝันดีครับ ฝันดีทุกท่านครับ ไม่ไหวนะ เสียงเพลงนะ ขอบคุณนะครับ บ่ฮอด 20 นาทีก็จะลงแล้ว <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ขอบคุณหาท่านนะครับ ขอบคุณครับแม่เบนนะครับ แม่เบญจมาศนะครับ ขอบคุณพี่ปูด้วย แม่จ๋าพี่นิดนะครับ บ๊ายบายละ บ๊ายบายแล้วครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ฝันดีทุกท่านนะครับ